ข้อ 4 เขากำหนดฟังก์ชันโดยที่ x y นะ เป็นฟังก์ชันเป็นความสัมพันธ์ในจำนวนจริงนะครับ เงื่อนไขคือ y เท่ากับ x ยกกำลัง2บวก1จากตรงนี้พี่หาโดเมน range ออกมาก่อน โดเมนนะครับ สังเกตแทน x อะไรเข้าไปแทน x เป็นค่าอะไรก็ได้นะครับ ในสมการจะหาค่า y ได้เสมอ ดังนั้นโดเมนเนี่ยคือ r นะ range ครับ จาก x ยกกำลังสองมากกว่าเท่ากับ0 x ยกกำลังสองบวก1ก็มากกว่าเท่ากับ1ถูกไหมบวก1เข้าไปทั้งสองข้าง ก็จะได้ว่า y มากกว่าเท่ากับ1นั่นเอง ดังนั้นนะครับ range ของเราก็คือ x โดยที่ x มากกว่าเท่ากับ1นะครับ นี่คือ range ซึ่งนะครับข้อนี้มันจะตรงกับรูปแบบของฟังก์ชันคือรูปแบบนี้ครับ มันเป็นฟังก์ชันจาก r ไปทั่วถึงนะครับ ถ้าเขียนให้อยู่ในรูปของช่วงก็คือ 1 ถึง ปิด 1 ถึง infinity นะครับ นะเป็นฟังก์ชันจาก r ไปทั่วถึง 1 ปิด 1 ถึง infinity หรือความหมายของมันก็คือ สมาชิก ทุกตัว ใน range ของฟังก์ชันเนี่ย จับคู่ กับ โดเมนทั้งหมด นะครับ นี่คือความหมายของมันนะ ดังนั้นไอ้โจทย์ลักษณะแบบนี้ลองทบทวนนะครับว่าฟังก์ชันมีอะไรบ้าง ฟังก์ชันต่อ1ต่อ1เนี่ยเป็นลักษณะยังไง ฟังก์ชันทั่วถึงเป็นลักษณะยังไงนะครับ ฟังก์ชันเพิ่มลดเป็นลักษณะยังไงนะครับ ลองทบทวนกันดูนะ